สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แม่ไฝค่ะ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ค่ะมื้อนี้แม่ไฝเอาบรรยากาศหลังเวทีหมอลำเสียงวิหคมาสู่เบิงค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มกว่าๆนะคะ หลังเวทีก็สิเป็นเงียบๆค่ะพี่น้อง อันนี้อ้ายคอนวอยเพิ่นพากันไปอาบน้ำเนาะค่ะเนาะ พากันหิ้วถุงสบู่คุสบู่ไปหาอาบน้ำค่ะเพราะว่าเพิ่นเสร็จภารกิจของเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นหลังเวทีในช่วงแลงๆค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหิ้งพระนะคะหม่อง อ่าสวดมนต์บูชาครูบาอาจารย์ ค่ายอ้อของวงหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะใต้เวทีก็สิมีชุดห้อยอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ น้องๆก็สิอยู่ล็อกไผล็อกมันมื้อนี้เล่นอยู่ไร่นาค่ะพี่น้องเบิ่ง บันไดเวทีอยู่อยู่ติดคันแท่เลย นี่ค่ะ น้องๆบางน้องๆส่วนใหญ่แดนเซอร์ส่วนใหญ่จะอยู่ อยู่ใต้เวทีนะคะ ถ้าเป็นศิลปินพระเอกนางเอกก็สิอยู่เต็นท์ บอสก็สิอยู่รถบ้านนะคะ บอสก็สิอยู่รถบ้านที่เห็นอยู่นี่ค่ะนี่นี่คือรถบ้านนะคะรถแต่งตัวของบอสอันนี้ก็จะเป็น เต็นท์ costume นะคะ costume ก็จะเตรียมอุปกรณ์การแสดงไว้ให้แบบนี้นะคะนี่ เป็นขนเป็นกระบะนี่ค่ะพี่น้องกระบะใส่โชว์เพลงโชว์เพลงต่างๆนะคะ ก็จะมีแผนก costume แผนก costume นี่สิเฮ็ดงานแต่หัวค่ำแผนก costume จะทำงานแต่หัวค่ำนะคะ จะลงของลงทำงานตั้งแต่ก่อนเพื่อนเลยนะคะก็คือแผนก costume นำทีมโดยพี่ลันตุงนะคะ พี่บอลลูนนะคะ costume มือหนึ่งของวงหมอลำเสียงวิหคค่ะ เฮ็ดงานตั้งแต่ก่อนหมู่พุ่น
ลงแต่สี่โมงเย็นค่ะเตรียมของจะว่าเตรียมคนจะว่าเขียนลอยไปข้างนึงแล้ว
เอ้ย <laughs> มันหลายบ่ค่ะ
หลายกับบ้านหลาย
เออกระบะปีนี้ของเสียงวิหคอลังการแฮงค่ะพี่น้องมึงดู อ่ะ พุ่นน่ะบู๊ยแม่ละสะอ่อนนี่แม่เป็นระเบียบเรียบร้อยดีคัก แผนก costume นี่ต้องขยันขันแข็งอีหลีโดยเฉพาะเมื่อใดที่มีฝนตกฝนลงนี่ต้องตื่นแต่ตะกอนหมู่ออกมาตากตื่นลุกขึ้นมาตากแห้งนะคะ นี่ค่ะแผนก costume <coughs> ค่ะ บรรยากาศหลังเวที อันนี้ก็จะเป็นชุดโชว์ของน้องๆ ก็จะห้อยไว้ประมาณนี้นะคะ เอามาเอามาพึ่งลมพึ่งแดดไว้ตั้งแต่หัวค่ำนะคะ ฉีดน้ำหอม ฉีดสเปรย์กันกลิ่นอับไว้เด้อค่ะพี่น้องนี่น้องๆเขาจะแต่งตัวอยู่ใต้ล็อกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบันไดอีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะน้องๆเขาจะแต่งตัวอยู่ทางในอยู่ใต้เวทีจังซี่นะคะ แล้วก็จะมีอยู่ในเต็นท์ประมาณนี้ในเต็นท์นะคะนี่ พระเอกนางเอกก็จะเป็นเต็นท์ที่ห่อไว้แบบนี้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีค่ะเล่นอยู่ตรงหน้าเลย อันนี้ก็จะเป็นรถตู้ลำโพงนะคะเดี๋ยวไปดูหน้าเวทีสักหน่อย วันนี้แสดงอยู่ที่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษค่ะศรีสะเกษเลี่ยงกันสองมือนะคะ เมื่อคืนนี่อยู่อำเภอเมืองจันทน์มื้อนี้อยู่อำเภอวังหิน มื้ออื่นไปร้อยเอ็ดแล้วก็สิกลับมาขุขันธ์นะคะปีนี้รู้สึกว่างานศรีสะเกษจะเยอะนะคะ อันนี้ค่ะบริเวณภายในงานเพราะว่าช่วงนี้ยังหัวค่ำอยู่กับท่านได้มีคนมาจองหลายเนาะค่ะพี่น้อง เป็นงานวัดนะคะนั่นเห็นบ่เห็นพระนั่งอยู่นั่นค่ะพระพุทธรูป นี่ค่ะเวทีของเราก็จะเปิดไฟไว้ให้ พอเป็นแสงสีสวยๆนะคะ นี่ เดี๋ยวแม่ไฝจะพายางเบิ่งเลาะเบิ่งหลังเวทีนำนะคะ หมอลำเสียงวิหค นกพงศกรมาอ้อนแฟนเพลง ข้างล่างเนี่ยน้องๆก็จะแต่งตัวอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ อยู่ใต้เวทีก็จะเป็นล็อกใครล็อกมันนะคะ ชุดก็จะออกมาพึงเปิดวงมาตั้งแต่เดือนตุลาค่ะพี่น้องหลายเดือนแล้วหลายเดือนแล้วนะคะ นี่ค่ะออกมาห้อยไว้ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ใครเต็นท์มันนะคะ ต้องอ่านชื่อเอานะคะเวลามาหาใครก็ต้องอ่านชื่อนะคะว่า ใครอยู่เต็นท์หลังไหนเขาจะมีชื่อเขียนไว้หรือไม่ก็โทรศัพท์หาเอาเด้อ โทรศัพท์หาเอา อันนี้น้องแมน ครับ น้องๆบางคนก็ ถอดเสื้อแต่งตัวมันถ่ายไม่ได้อันนี้เป็นรถ รถชุดนะคะนี่จะอยู่แบบนี้ค่ะ อยู่แบบนี้ นี่ค่ะ นี่จะเป็นหลังเป็นหลังแบบนี้เลยนะคะ บางหลังก็จะมีชื่อเขียนไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านกำนันเพสวัสดีค่ะน้องแตงไทยอันนี้ก็จะเป็นร้านกำนันเพนะคะกำนันเพเพิ่นก็จะขายเครื่องดื่มขายน้ำ ขายกาแฟ นี่ค่ะ อืมคนลางคนก็บ่ได้บ่ได้ล้อมนะคะแบบอยู่แบบโล่งๆเลยจังซี่ก็มี นี่ค่ะ เป็นหลังเป็นหลังหลายแฮงนะคะสำหรับเต็นท์ศิลปินนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีหยังเนี่ย เพิ่นจะเขียนชื่อไว้อยู่เด้ค่ะเพิ่นจะเขียนชื่อไว้อยู่ของแม่ไฝก็เขียนไว้ว่าหนูไฝหาไทยมาศนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นลังนะคะน้องๆบางคนก็ยังไม่มาเอาลังหรือไม่ก็บางคนก็ลาลังก็เลยเหลือนะคะสวัสดีน้องหมูหยองค่ะหมูหยองมาในบ้านหยังก่อนนี่ลูก
บ้านโนนเหลือง
เอออีหลาอยู่โนนคูนเนาะอันนี้บ้านไอโอ๊ตเนาะอำเภอวังหินในบ้านไอโอ๊ตของอีหลานี่อยู่อำเภอโนนคูนนี่ศิลปินนางเอกของจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้องแล้วก็สิมีพระเอกอยู่ศรีสะเกษคือกันค่ะปังๆเด้อลูกเด้อคำแพงอยู่นำกันมา สองสาม ปีแล้ว <coughs> แดนเซอร์รุ่นบุกเบิกของเรานะคะน้องแม็กซ์ศิรวิทย์น้องครูตั้มนะคะ <laughs> บรรยากาศหลังเวทีค่ะพี่น้อง วันนี้ถ่ายมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี แม่ไฝทั้งช่อง YouTube ค่ะ หาลางมื้อก็ตื่นค่ำพี่น้องเอ้ยอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็สุขภาพบ่ค่อยเต็มร้อยปานใดก็เลยอั่น นี่ก็สิเป็นเต็นท์แม่ไฝอยู่นี่ค่ะ เห็นบ่ เต็นท์จะเป็นหลังใครหลังมันนะคะเต็นท์ใครเต็นท์มันประมาณนี้นะคะ มีชื่อเขียนไว้ อันนี้ก็จะเป็นรถบ้านของบอส บอสก็จะแต่งตัวอยู่ในนี้นะคะอันนี้ของน้องอาอายสกุณาพรเห็นไหม มีชื่อเขียนไว้ด้วยเวลาแม่แม่ย่าย่าเข้ามาหาก็สังเกตนะคะหลังคาจะเป็นสีแดง จะอยู่ข้างๆกับรถพ่อจ๋าเลยนะคะ จะเป็นหลังเป็นหลัง แบบนี้ น้อง จ้าเอ๋พอดีเลย <coughs> โอ้ยไอ น้องมิ้นลลิตาอีหลาเต้นอยู่ไสล่ะลูก เออเข้าป้องใดนี่เห็นบ่คำมาปกติมาหาอันเต้นเจ้าของก็สิมีผู้จัดแจงไว้ท่านะคะ นี่ของอีหลาน้องมิ้นลลิตา วนกลับมาทางเก่าตัวนี้ อันนี้ฮ้านพระพี่น้องบูชาพระอยู่หม่องนี้ค่ะก่อนจะขึ้นเวทีก็มาไหว้มาจุดธูปขอพร จักหน่อยหัวหน้าเพิ่นก็สิมายกอ้อยอคู่ค่ะพี่น้องสาธุสาธุค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube แม่ไฝด้วยนะคะบ๊ายบาย